ขอความเจริญสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ติดตามและท่านผู้รับฟังทั้งหลาย ในคลิปนี้ทางพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ .com จอมขมังเวท จะขอนำเสนอ พระคาถาภาวนาหาลาภ นำมามอบนำบอกกล่าวแก่ท่านทั้งหลาย และก็เหมือนเช่นเคยครับท่านผู้ฟังท่านใด ที่ยังไม่ได้กดติดตามที่ยังไม่ได้กด Subscribe ที่ยังไม่ได้กดแชร์ให้กับทางเรานั้น ทางเรารบกวนเวลามีค่าของท่านจะทำให้กับทางเราด้วย และอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งรูประฆัง เพื่อที่ท่านนั้นจะไม่พลาดทุกคลิปทุกเรื่องราวทุกคาถาที่ทางเรานั้นนำมามอบนำบอกกล่าวแก่ท่าน และเมื่อท่านทั้งหลายทำให้กับทางเราแล้วเราก็ไปรับชมรับฟังคาถา ภาวนาหาลาภกันได้เลยครับ และนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คาถาภาวนาหาลาภมีใจความดังต่อไปนี้ มะอะอุสีวัง อะจุตตัง พระอรหัง จุติ โลกะวิทัง ยะทีระ สังฆังจุติจุติ คาถาบทนี้ท่านให้ภาวนาในยามวิกาล ในยามค่ำคืนที่ดึกสงัดทำจิตใจให้เป็นสมาธิสงบที่สุด แล้วสวดคาถานี้3จบ7จบ9จบ ก็ได้ และนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และท้ายที่สุดแห่งคลิปนี้ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คาถาภาวนาหาลาภจะมีประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายไม่มากก็น้อย ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงตั้งมั่นในคุณงามความดี ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงตั้งมั่นในศีลธรรมกรรมอันใดที่ทำดีทำเลยทำอันใดที่ทำเป็นกุศลทำเลย แต่ทำอันใดที่เป็นอกุศล อย่าทำ และท้ายที่สุดแห่งคลิปนี้ทางเราขออ้างอิงกับคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ คุณงามความดีของท่านทั้งหลายจงรวมตัวกันเป็นตบะเป็นเดชะ ดลบันดาลให้ชีวิตท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอให้ความคิดความมุ่งมา่ปรารถนาทั้งหลายเหล่านั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จจากนี้และตลอดไป ขอให้ท่านทั้งหลายจงโชคดีมีชัย พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ .com จอมขมังเวท